เป่ายิงฉุบ
คนแพ้ร้องเพลงวนไวกิ้ง
มาจากไหน
จากไหนฉันก็ไม่รู้จะจะทำให้ใจ
ฉันก็ไม่รู้แต่ จะใจวันมา
วันวันไหว ยุคที่ทุกอย่างมัน ความรักโลกกันไปสุดเหมือนเป็นความหวังสุดท้าย
เป่ายิงฉุบ ไปขอซื้อไส้กรอกอีสานหนึ่งลูก
ขอซื้อไส้กรอกอีสานหนึ่งลูกได้ไหมคะ
ได้ครับ บีไปเลยครับ
หยิบเลยเหรอคะ
หยิบเลย
แค่ลูกเดียวนะ
ว่าหยิบยังไงอะ
ตักเลย
เป่ายิงฉุบ
เปล่ายิ่งฉุบเออ
ไอ้เหี้ย
ไปขอคนแปลกหน้าถ่ายรูป
ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมคะ หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
เป่ายิ่งฉุบ รู้ได้ไง
ถ้ายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็บอกว่ายินดีต้อนรับค่ะสิบคำ
ยินดีต้อนรับค่ะ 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 ผมรับสิบรอบ
เป่ายิงฉุบ
พี่ไปขอแม่ค้าเล่นยิงปืนฟรีหนึ่งลูก
หนูขอลองเล่นหนึ่งลูกได้ไหม
ยิงปืนมันต้องเอาจริงเลยค่ะ
งั้นเอาห้าสิบก็ได้ค่ะ
ยิงหล่นกี่กล่องเอากลับได้เลยค่ะ
เป่ายิงฉุบ ท้าให้กินแมลงทอดที่เราไม่เคยกิน
มันอร่อย
อีกตัวสิ อร่อยก็อีกตัว
ไม่แย่ แล้วก็ไม่ดี